ปลอมมาก เดี๋ยวนี้อะไรในออนไลน์มันปลอมไปหมดเลยนี่ใจไม่ดีเลยว่าเวลาที่ไปซื้อมันจะเจออะไรปลอมๆไหม แต่สิ่งนี้ของแท้แน่นอนค่ะกางเกงใน Marcy Wear นี่กางเกงในจริงๆนะคะ ที่สำคัญก็คือใส่อยู่ด้วย คือกางเกงชั้นใน Marcy Wear เนี่ยนะคะ มันถูกต้องกับช่วงนี้มากๆ เพราะอะไรช่วงนี้ฝนตก ตกหนักมากเพราะพี่รุนทำงานหนักมากจริงๆ เสื้อผ้าทุกอย่างมันคือเปียกแฉะอับชื้นมาก อับทุกชิ้นรวมไปถึงกกนค่ะ ซึ่งพอใส่แบบอับแล้วมันเป็นยังไง กลิ่นก็คือเราต้องปกปิดไว้ แต่สิ่งที่เราปกปิดไม่ได้ก็คือคุณกลิ่นกับคุณแบคทีเรียนางทำงานประสานเชื่อมกันค่ะ แบคทีเรียทำงานแล้วก็เลยเกิดการคัน ประเด็นก็คือว่าพอเราได้ไปเจอกับสิ่งนั้นอ่ะมันทุกข์ทรมานอย่างแสนสาหัส แต่นี่คุณพี่มาซี่แวร์เขาเป็นกางเกงในที่ดีมากๆ เพราะว่าเขามีซิงค์ออกไซด์นาโนที่สามารถทำให้ยับยั้งแบคทีเรียได้ กลิ่นไม่ต้องพูดถึงนะคะ ไม่มีค่ะ แล้วใส่ไปเรื่อยๆทำไม เวลาที่เราจะต้องออกกำลังกาย ไม่มีขอบมาให้กวนใจ มาซี่แวร์ตอบโจทย์ทุกอย่างนะจ๊ะ เพราะฉะนั้น มันดีขนาดนี้ ไม่ปลอมขนาดนี้ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ไม่ใช่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ นี่กางเกงใน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ยืนยัน confirm เพราะฉะนั้น ถ้าอยากจะมีอยู่ มันต้องซื้อแล้วค่ะ ปักตะกร้าให้แล้ว